สวัสดีครับพบกับรายการนารูโตะทีวีนะครับผม วันนี้นะครับพวกผมนะคุณกายก็เอ้ยถูกแล้วครับคุณกายเขาก็ ไม่มาเขาอู้งานนะครับก็ตอนนี้เป็นวันที่11นะครับ ครับเป็นภาษาแล้วกันก็แปลว่าภาษาอังกฤษอะภาษาไทยตัวแม่งเล็ก อังกฤษ เนี่ยฮะ อังกฤษก็จะตัวใหญ่กว่าภาษาไทยอะ ครับก็นี่คือเวทีเราที่ฉันจะโชว์เพราะอยากเจอเนื้อคู่เร็วๆอะทุย ครับไม่ใช่หรอกครับพูดเล่นหรอก ก็เหลืออีกวันเดียวครับจะถึงวันแม่อยู่แล้วครับอยากให้น้องๆอวยพรจังเบย นะครับก็ส่วน3คืออะไรวะ พวกนี้ไม่มีสมองโง่ไอ้ควาย ฮะ ก็เวลาเขาทำกันแบบนี้ครับคุณกำลัง ฮาร์ดก่อนเนี่ยแค่นี้ ซื้อกันจังเลยพวกคุณนะครับ ฮาร์ดก็อ๋อนี่คือโฮมไมล์บ้านของผม ก็เฮ้ยทะลุแม่งไอ้สัส ของก็เยอะแยะฮะ ครับผม ครับก็ ทุกวันนี้นะครับก็ บ้านเราก็ดำเนินรายการนะครับ เดี๋ยวขอไปเยี่ยมบ้านหลังนู้นก่อนไม่ได้เอาลงมานานแล้วนะบ้านหลังนี้ฮะ ก็ออกมาครับเซิร์ฟแต่เราจะไม่มีคุณเอ็มและคุณกายมาขัดขวางนะครับ ก็เป็นวันที่เครียดสำหรับผมนะ วันแม่คือวันที่ให้ผมเครียดนะผมพูดจริงนะ วันแม่เราเครียดเพราะอะไรครับร้องไห้ครับเจอเพลงวันแม่ ทุกคนไม่คิดหรอกครับวันแม่ครับว่า ก็อยากให้น้องๆเป็นเด็กดีของครอบครัว อยากให้มีพ่อมีแม่มาสนใจพวก ลูกตัวเองอะ ตอนนี้ถ้าคุณแม่ของที่ใครดูรายการของ พวกผมอยู่นะครับก็ น่าเศร้านะคนที่ไม่มีแม่ครับคนที่ไม่มีแม่ก็กอดคุณปู่ ไปนะครับหรือกอดถ้าไม่มีคุณอะไรมีแค่คุณพ่อคนเดียวก็กอดคุณพ่อแทนคุณเหมือนคุณแม่แหละครับ พี่บอกพี่เป็นห่วงน้องนะครับ นะครับก็วันนี้ครับพวกพี่นะครับก็มา เล่นอะไรกันเฉยๆนะครับก็ วันนี้พวกพี่ก็เล่นอะไรกันหรอฮะ อะไรครับคุณกายมาแล้ว อะไรอ่ะ ปิกพองอะไร
เลือก เนี่ย
อ้าว
พี่เมย์ดู
คุณกายมาแล้วครับคุณกายอ่ะ
โทษทีคนไกลมาสาย
คุณกายครับ คุณกายกับ
มัวแต่ดูการ์ตูน
ไอ้เชี่ยคุณกายกูก็ตะกี้เปิดรายการไปแล้วอัดแล้วด้วย เร็วๆหน่อยครับ เดี๋ยว
งงมั่งปะเนี่ย
เจอกงแล้วไอเตอร์ เดี๋ยวขอเอาดาบมาฟันไอ้นั่นก่อนแม่งออกไปข้างนอกบ้านเอากล้าออกไปไงสัตว์ไม่เคยเลี้ยงละไอ้เหี้ยขังกู เอากูเป็นเจ้านายมึงเนี่ย เอาเบะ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  ครับเลี้ยงมา
ผมอยากสร้างคนมาคนหนึ่งเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวอยากสร้างคนมาคนหนึ่ง
จบครับแค่นี้แหละครับ
ผมหนังไปแค่ผมอยากขังตัวเอง ไอ้พี่อันปิดข้างบนด้วยดีเผื่อมันกระโดดออกมาได้
มันไม่กระโดดหรอกมันตัวเตี้ย เราแลกเนื้อหมูลองอ่ะมันก็จะเพิ่มเลเวลไปมากขึ้นนะ
ในเรื่องหมู
เราก็แลกเนื้อหมูปุ๊บนะใช่ป่ะไม่รู้อ่ะใช่ฮะ ปุ๊บ4ชิ้นนะฮะ มันก็จะเพิ่มเลเวลไปมากขึ้นนะครับ หมูมีเลเวลนะครับผมบอกครับ ครับแลกฐานนะ ฐานก็เอามาเลย64ก้อน
พี่เมย์มาเมื่อไหร่
มาพรุ่งนี้ครับคุณกายครับ
ว่าวันนี้ควาย
ไม่สัตว์นะกู
หมายถึงมาตัวเองอ้าวก็มนนะหนูบอกว่ามาวันนี้ไม่เหรอ ครับ ครับ
ครับ ก็ มันก็โตเต็มที่แล้วนะฮะไม่โตเต็มที่หรอกครับผมชอบซื้อพวกเลเวลมาให้มันกินนะ ที่ชู เตอร์
เอ็ม
คุณกายครับ
จำไม่ได้แล้วชื่อคุณเอ็ม ใช่ป่ะ
คุณกายเดี๋ยวเปิดเซิร์ฟให้คุณกายเล่นไปนะฮะอัดคลิปไปแล้วคุณกายไปเล่นเลยครับผมขอ เก็บก่อน
ครับผม เพนบิ๊กไปด้วยป่ะน่ะ แต่จะใส่ไม่ได้ควาย บ้านมันไม่ดี ใช้สีก็ไม่ได้ อ่ะเหี้ย มาตีบ้านพัง โอ้ทำประตูบ้านเขาไม่อยากเล่นเซิร์ฟนี้เลย
ก็เปลี่ยนใหม่ก็ออกแล้วก็เป็น
แล้วเอาอย่างไรเอาเซิร์ฟเนี้ย กดไม่เป็นนะ
ก็นี่บางแต่ทำให้มาออก
จะเอาเซิร์ฟแบบที่มีบ้านชาวบ้านเองนะหรือบ้าน ABC อะไรเนี่ย
ลบเลยนะเซิร์ฟแล้ว
ครับ
เรื่องหมู่บ้าน NPC NPC ไม่ใช่ ABC มึงไม่พากไอเตอร์ มึงกายของเสียงมึงพากเลย อุตส่าห์ติดเสียละ
ใส่ไม่เป็นอ่ะ ใช่ครับ
ใส่แค่ข้างเดียว แล้วก็พากมันได้ยินเสียงนี่ไงโผล่มา เจอแล้วไอ้เตอร์โรงเรียนเราต้องยึดบ้านหลังนี้เรา
พี่อันมาครับเจ้าขอเล่นด่านเนี้ย
เราต้องฟันเดี๋ยวกูจะฟันชาวบ้านให้หมดก่อน
เดี๋ยวเจ้าฟันเองฟันเก่ง
มึงแหม่ที่ผ่านบ้านพังหมดอะ ตัวแรกของเรานั่นคือไอ้หมอ แม่งผุบผุบ ผุบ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 
เฮ้ยมึงเข้ามาบ้านกูเก่ากูได้ไง
บ้านมันนั่นแหละ
อ่ะ มันปิดประตูเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
นี่บ้านมึงใช่ไหม ก็การบ้านกูแล้วเออจริงด้วยพี่อันไม่ได้โกหกเต้นจริงมันสร้างมาให้เอง
เห็นไหมอ่ะ
ขอโทษนะที่เต้เถียงพี่อัน
กูไม่ได้สร้างกูยังสร้างไม่เป็นเลย ไม่เป็นไรบ้านพังนิดหน่อย ไม่ใช่บ้านหรอกอันหลัง ต่อได้ ของอะไรแถวนั้นไอ้ยากา แต่มันมี ยืนชุมเยอะให้หน่อยพ่อให้สัตว์เขาทำงานกัน ไม่ทำครับค่าเลย
นี่คือลงโทษจากที่ไม่ได้ทำงานไง
ไอ้สัตว์แอบมาหาผู้หญิงในบ้าน แอบมาหาผู้หญิงในบ้าน แอบยาละนายกล้ากับมันเนี่ยฮะ
มึงก็มองดูไม่เคยช่วยกู ฆ่าเลยแค่นี้ไม่มี หมดแล้วมั้ง
เอ้ยนี่ทำนาแต่กูไม่เอา ไอ้สัตว์ยืนมองเพื่อนมึงไง เพื่อนมึงทำนามึงไม่ทำ เก็บไว้ตัวเดียวก็พอแล้ว
ดีมากนะตัวนี้
ไม่เก็บอะกูไม่เก็บ ไอสัตว์มองหน้ากู
มันไม่ได้ทำงานเลยอ่ะ
ห้องนี้ชกกับกูแน่
มันไม่ได้ทำงาน ไอ้เหี้ยนี่ก็แอบมาสร้างแอบมาดูคลิปใช่ไหม
แอบมาดูแอบมาเยอรมันกล้ากับผู้หญิง
แอบมาเล่น ใช่ไหมหรือว่าแอบมาต่อยคนอื่น
แหมทำนาเลย แหมอีดอก
อ่ะไอ้เหี้ย ไอ้หนีหนีเหรอหนีเหรอ
อีเหนียวหนีโอ้ยอีดอกอีดอกครับขอโทษนะครับ
เพี้ยน
ที่มีคำหยาบคายมาฮะขอโทษท่านผู้ชมที่ดูดิ
ขอโทษดีครับท่านผู้ชมที่ดู
แล้วความอยากได้บ้านนะฮะ
บ้านไม่มี คนนั่งแต่แค่ตัวเดียวพอแล้วบ้าง
ไม่เหลือ
มา
โอ้ชิบหายตัวเดียว อ่ะมึงแอบมาทำอะไรกันนะไอ้สัส
อีกสองตัวนี้ อันนี้ทำแบบไม่รู้ไม่ชี้เลย
ไม่รู้พ่อไงแอบทำอยู่ เมียแล้ว รักเพศเดียวกันเงี้ยมึงอ่ะ เอาหน้าเอาหมอหน้าครับ เอายืนหันหลังให้กูไม่มีใครยืนหันหลังให้กู เอาเรื่องแหละ
ไม่พาไปตกน้ำอะไรเงี้ย
แหมโดนหนีกู แหม ไม่ต้องเรียกเพื่อนมึงช่วยหน่อยนะ
คุณหมอ เอานี่คือลูกน้องพี่อันเช้าไล่ไง ใช่ป่ะ หมดยัง เหลือตัวเดียว หนีไปว่ามันจะหนีไปหาเพื่อนวะ นั่นดูอีกทีดิเผื่ออาจจะมีละอีกหลายตัว
ชิบหายแล้ววะไอ้เหี้ย เอาไปแล้ว ครับก็ชาวบ้านของเราก็เรียบร้อยบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นบ้านฮะเลือกบ้านอยู่เลยอาจจะเอาบ้านไหนอะพี่อะ
เอาว่าไหนก็ได้
ไม่ไอ้เต้ยเลือกเองอะ
ครับ
นี่เลยยังสร้างไหนแต่เนี่ยมันไม่มีอะไร มันไม่ใช่บ้านนะมันเป็นปราสาทของผู้
ทำ
ไม่ต้องชี้เลยเลือกเลย เอาหลังนี้นะครับคุณกายก็เลือกบ้านหลังนี้
เล่นเดี๋ยว
ไม่ทันแล้วครับ กว้างไหมครับ
ก็กว้างดีแต่ยังไม่ได้ติดป้าย
ค่อยติด
เอาบ้านหนูเป็นทั้งหลังเลยแต่ยกเว้นปราสาท
ก็มันเป็นบ้านหมดแหละแต่ที่เหลือเป็นบ้านเช่า ก็ต้องหี
เดี๋ยวหนูจะไปเช่านะ
เช่าฟองครับ
แต่ทำแบบคนจนแบบไม่มีบ้านนั่นเลยสาธุ เฮ้ย ว่าครั้งนี้กูจะมีอะไรวะ นั่นครับขอบใจ ดาบยานะ โอ้ครับแค่พอแล้ว
เฮ้ยไอสัตว์โดน ไอชิป ครับก็เดี๋ยวเราไป ที่เหลือเราก็ไม่ต้องติดป้ายครับเพราะนี่ไม่มีชาวบ้านอยู่ โอเคไหม
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ งั้นไปทำคนอื่นมั่งไปทำสัตว์มั่งเถอะ
ฮะ สัตว์ไม่มีฮะเพราะไม่ได้มี
เมื่อกี้หนูเห็นอะ
เออ งูจะทำน้อยไหวนะ
งัวมันกัดปะ
งูพ่อไง
งั้นเดี๋ยวจะฆ่าเอง เสร็จแล้วจะเล่นนะ
กูไม่อยากให้มึงเล่นโซนนี้เลยกลัวบ้านพังอ่ะ
โอ้ ถ้าจะไม่ทำพังอ่ะ
ก็ไม่เล่นก็เล่น
เอาอย่าตั้งสัญญาไม่ทำพัง
เนี่ยดูแค่นี้
ก็มวนวิ่งไว
กูจะไม่มั่นใจมึงได้ไง
อ่ะ
กูไม่มั่นใจมึงหรอก เดี๋ยวผมไปเก็บบ้านก่อน
มันใจ
เดี๋ยวหาบ้านไม่เจอบ้านอยู่ไหนวะไม่ใช่หลังเนี้ย ฟ้าไม่ติดป้ายก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ไม่ใช่บ้านหลังนี้
ใช่มั้ง
ใช่ใช่
มั่ว บ้านหลังไหนมีเตียงนอนบ้างล่ะ เดี๋ยวติดป้ายก่อน
ไม่มีเหลือเลยเหรอ ของเล่นมีเหลือแค่สอง
โฮมมี่โฮมไม ติดแม่งบนยอดสูงสุดแต่ไม่เขียนชื่อ
จำได้ว่าบ้านเราติดป้าย ไม่เขียนชื่อนะ
แล้วเขียน H O M อะไรครับ H O O M E นะครับก็เขียนว่า M M Y ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับก็สวัสดีครับ